อัปเกรดโฉมใหม่ ด้วยสติกเกอร์สุดเท่ที่สะท้อนถึงความดุดันในทุกมุมมอง ผสานกับความแกร่งของโครงสร้างที่เหนือระดับ พร้อมพาคุณข้ามทุกขีดจำกัดสู่การผจญภัยไร้ขอบเขตอย่างมั่นใจ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถ ATV ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาในซีรีส์ของ Commander นั่นก็คือ COMMANDER หนึ่งร้อยห้าสิบ XCROSS ซึ่งเปิดตัวมาเมื่อเร็วๆนี้ตามหลังรถ ATV COMMANDER สองร้อยห้าสิบ XCROSS แต่เดิมเนี่ยเรามีรถ COMMANDER หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ในวันนี้เนี่ยเรามี COMMANDER หนึ่งร้อยห้าสิบ XCROSS ซึ่งถูกอัปเกรดฟีเจอร์ขึ้นมาในราคาที่สุดคุ้มเพียงแค่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ดังนั้นมันจะมีอะไรบ้างที่เป็นฟีเจอร์เพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับรถรุ่นนี้ อย่างแรกเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ตัวรถด้านหน้ากันนะครับ ที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ด้านล่างสุดเราจะเห็นเลยนะครับ อันนี้คือ bumper guard นะครับ หรือว่ากันชนหน้านะครับ bumper guard เนี่ยออกแบบมาจากโลหะนะครับที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับพ่นสีดำด้านนะครับดูดุดัน ป้องกันการกระแทกด้านหน้านะครับ หรือป้องกันสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามากระแทกตัวรถนะครับ ถัดขึ้นมาครับจะเป็นกระจังหน้าครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบ downforce นะครับ ซึ่งตัวนี้ปกป้องไม่ให้สิ่งต่างๆเนี่ยเข้าไปที่ตัวรถหรือเครื่องยนต์นะครับ รวมไปถึงพ่นสีดำด้านนะครับ อันนี้ทำให้เข่งขรึงและดุดันด้วยนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนสุดเลย จะเป็นตะแกรงหน้าหรือว่า bucket หน้านะครับ อันนี้ปั๊มจากโลหะขึ้นรูปนะครับพ่นสีดำด้านนะครับ รวมไปถึงสามารถรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะครับ มาพร้อมกับนะครับไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าคู่หน้าเนี่ยเป็นแบบห้าเหลี่ยมนะครับเป็น multi-reflector นะครับ ซึ่งอันนี้จะให้แสงที่สว่างสามารถขับขี่ได้ในเวลากลางคืนเนี่ยได้อย่างสบายๆ รวมไปถึงนะครับยังมีการติดตั้งไฟเลี้ยวนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยมาที่บริเวณด้านตะแกรงหน้าของตัวรถด้วย อันเนี้ยนะครับทำให้ปลอดภัยและมองเห็นได้จากระยะไกลด้วย และต่อมาคือดีไซน์ด้านข้างของตัวรถ เราจะเห็นได้ว่าชุด fairing ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ถูกออกแบบมาอย่างสวยงามแข็งแรง ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีการฉีดพลาสติกพร้อมกับฉีดสีเข้าไปในเนื้อพลาสติกทำให้เป็นสีเดียวกันตลอดทั้ง fairing รวมไปถึงป้องกันการซีดจางได้อีกด้วย ถัดมาเป็นสติกเกอร์ดีไซน์ออฟโรดแบบแข่งขันรอบคัน ซึ่งอันนี้จะมีเฉพาะในรุ่นย่อย XCROSS นี้เท่านั้น และเป็นสีเดียวกับเฉดสีของตัวรถ และที่ขาดไม่ได้คือชุดพักเท้าที่เป็นโพลิเมอร์ พักเท้าชุดนี้ถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรงทนทาน พร้อมทั้งมีขนาดใหญ่สำหรับผู้ที่มีเท้าใหญ่รวมไปถึงผู้ที่มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยสามารถขับขี่ได้อย่างสบายๆ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย และยังมีการดีไซน์เป็นฟันปลาเพื่อป้องกันการลื่นไถลเพิ่มความปลอดภัยให้อีกด้วย ทีนี้ต่อมาเรามาดูดีไซน์ของบริเวณด้านหลังและด้านท้ายของตัวรถกัน การดีไซน์ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยจะโล่งอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยนะครับจะถูกดึงเอาออกหมดเลย ติดตั้งเฉพาะสิ่งที่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเสริมด้วยทางด้านอากาศพลศาสตร์นะครับซึ่งทำให้การระบายความร้อนจากเครื่องยนต์เนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสามารถรีดพลังแรงม้าและแรงบิดได้มากขึ้น ถัดมาด้านบนเราจะเห็นได้ว่าเป็นตะแกรงหลัง ซึ่งเป็น bucket หลังเนี่ยมีราวจับเพิ่มขึ้นมา และมีการติดตั้งไฟเลี้ยวไว้ทั้งสองด้าน สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมได้อย่างสบายๆเลย ถัดลงมาจากใต้ตะแกรงเราจะเห็นเป็นไฟ แอล อี ดี ราวบาร์ซึ่งเป็นไฟท้ายและไฟเบรกในตัว รวมถึงทับทิมซ้อนแสง อันนี้สามารถมองเห็นได้จากระยะไกลเพิ่มความปลอดภัยอีกด้วย ถัดลงไปด้านล่างสุดจะเป็นหัวบอลลากจูงขนาด สอง นิ้ว ซึ่งอันนี้ทางโรงงานผู้ผลิต แนะนำว่าสามารถทำการลากจูงไม่ว่าจะเป็นพ่วงของใช้ในการเกษตรอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยรวมน้ำหนักได้ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมในทางเรียบ แต่ถ้าเป็นทางลาดชันเนี่ยให้ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเรามาดูกันที่มิติและขนาดของตัวรถ รถ ATV Commander หนึ่งร้อยห้าสิบ XCROSS จะมีขนาดความกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร และความสูงจากพื้นถึง handlebar เนี่ย หนึ่งร้อย เซนติเมตร สามารถรับน้ำหนักบรรทุกบนตัวรถได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม แต่เนื่องจากว่าเป็น mini compact size เนี่ยจึงควรที่จะทำการขับขี่คนเดียวแต่ถ้าเมื่อไปเปรียบเทียบกับรถ ATV ที่มีขนาดใหญ่กว่า เช่น ATV Commander สองร้อยห้าสิบ XCROSS แล้วเนี่ย จะมีความกว้างก็คือ หนึ่งร้อยสอง เซนติเมตร ความยาวเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร และความสูงจากพื้น handlebar เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร และยังสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัม เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วมิติที่มีความใหญ่กว่าเนี่ย ไม่ว่าจะนั่งคนเดียวหรือนั่งสองคนอันนี้ย่อมทำได้เหนือกว่า ดังนั้นผมจึงขอแนะนำว่ารถ ATV Commander หนึ่งร้อยห้าสิบ XCROSS เนี่ยเหมาะแก่การนั่งเพียงคนเดียวเอาละครับทีนี้เรามาดูว่า Commander หนึ่งร้อยห้าสิบ XCROSS มีเฉดสีอะไรบ้าง สีแรกนะครับก็คือ Volcanic Red แดงลาวาเดือดสุด สีที่สองคือ Horizon Blue น้ำเงินขอบฟ้ากว้างไกล สีที่สามคือ Tactical Lime Green เขียวสะท้อนแสงสดใส และสีสุดท้ายคือ Graphite Grey เทากราไฟต์เข้มขรึมและดุดัน ทีนี้เรามาดูการดีไซน์ตัวรถด้านบนกัน โดยเริ่มที่ตลับสวิตช์ทางด้านซ้าย ด้านซ้ายจะประกอบด้วยตลับสวิตช์ที่เป็นสวิตช์สตาร์ท สวิตช์ไฟ สวิตช์ฉุกเฉิน สวิตช์ไฟเลี้ยว ซ้ายขวา รวมถึงแตร และที่ขาดไม่ได้คือโช้คน้ำมัน อันนี้ช่วยในการสตาร์ทเครื่องยนต์ขณะที่เครื่องยนต์เย็นได้ ถัดไปทางด้านขวามือ เราจะเห็นเป็นตลับคันเร่งแบบชนิดนิ้วกดหรือว่า thumb oscillator ซึ่งตัวนี้เป็นตลับคันเร่งมาตรฐานของรถ ATV ที่ใช้งานออกแบบมาเพื่อใช้งานได้อย่างปลอดภัย ถัดไปทางด้านหน้าทั้งซ้ายและขวาจะเป็นการติดตั้ง การ์ดแฮนด์ การ์ดแฮนด์ตัวนี้จะมีความแข็งแรงทนทาน รวมไปถึงป้องกันการกระแทก ไม่ว่าจะเป็นหินดินทราย กิ่งไม้หรืออุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการออกแบบที่มีดีไซน์ดุดันเป็นพิเศษอีกด้วย และอันที่อยู่ทางด้านบนอีกอันหนึ่งก็คือแดชบอร์ดหรือว่าเป็นจอแสดงสถานะซึ่งเป็นดิจิตอล จะมีการแสดงสถานะไม่ว่าจะเป็นรอบต่อนาที ไม่ว่าจะเป็นความเร็วตัวรถ ตำแหน่งเกียร์ รวมไปถึงเรือนไมล์สะสม ซึ่งอันนี้จะมีข้อมูลอย่างครบครัน ทีนี้เรามาดูที่ส่วนบนด้านกลางของตัวรถกันบ้าง เริ่มที่ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ถังน้ำมันเชื้อเพลิงผลิตจากโพลิเมอร์ มีความจุ สองจุดสอง ลิตร มาพร้อมกับฝาถังและรูระบายอากาศ และครอบทับด้วยแฟริงซึ่งทำให้เกิดความแข็งแรงทนทาน ถัดมาเป็นเบาะนั่งแบบ flex cushion ซึ่งทำจากวัสดุที่ยืดหยุ่นได้ป้องกันการยุบตัว สามารถทำการขับขี่ได้ในระยะไกลโดยไม่เมื่อยล้า วัสดุที่ใช้หุ้มทำจากไวนิลซักล้างทำความสะอาดได้ง่าย ตัวเบาะมีความยาว ห้าสิบหก เซนติเมตร และรองรับการนั่งทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มาดูที่ขุมพลังเครื่องยนต์ เครื่องยนต์รหัส ไอ พี ห้าสิบหก เอฟ เอ็ม เจ พัฒนาโดยบริษัทอพอลโล มีปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี สี่จังหวะ หนึ่ง สูบ สอง วาล์ว และให้แรงม้าสูงสุด หกจุดสอง กิโลวัตต์ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ แปดจุดห้า นิวตันต่อเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที ระบบระบายความร้อนเป็นระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งจะมีอากาศเนี่ยผ่านครีบเสื้อสูบ ทำให้การควบคุมอุณหภูมิเนี่ยดีขึ้น ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเกียร์เป็นแบบ semi auto clutch ซึ่งเป็นเกียร์ชนิดที่ไม่ต้องบีบคลัตช์ในการเข้าเกียร์สามารถเข้าเกียร์ได้เลย โดยมีตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์เดินหน้า สาม สปีด เกียร์ถอยหลัง หนึ่ง สปีด และคันบังคับอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายมือของเครื่องยนต์และด้านซ้ายของผู้ขับขี่ ข้อดีของ semi auto clutch คือเราสามารถที่จะทำการควบคุมแรงบิดได้ และแม่นยำตามสถานการณ์ของการขับขี่ เช่น เราใช้เกียร์ต่ำในการลากจูงขึ้นเนินลาดชัน หรือแม้แต่กระทั่งบรรทุกของ อันเนี้ยเราสามารถทำได้ ATV จึงมีกำลังและแรงดึงอย่างเพียงพอและคงที่ ต่อมาเป็นระบบส่งกำลังและการขับเคลื่อน ระบบส่งกำลังกับชุดเกียร์เนี่ยจะทำงานร่วมกันโดยใช้เซอร์หน้าโซ่และเซอร์หลังทำการขับเคลื่อนเพื่อให้ดุมล้อที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยเนี่ยขับเคลื่อนพร้อมกับยางเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้อย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งคือท่อไอเสีย ท่อไอเสียถูกติดตั้งอยู่ที่บริเวณขวามือของตัวรถบริเวณด้านท้าย ท่อไอเสียนี้พ่นด้วยสี primer surface เป็นแบบดำด้านสามารถระบายความร้อนได้ดี และทำให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพในการใช้งานสูง ต่อมา เราจะมาดูระบบโครงสร้างช่วงล่างและตัวถังทั้งหมดกัน เราจะมาเริ่มกันที่โครงสร้างตัวถังของรถกันก็คือแชสซีนั่นเอง โดยเริ่มจากที่บริเวณด้านหน้านี้จนถึงบริเวณนี้เลย โครงสร้างอันนี้ถูกออกแบบมาเป็นแบบลักษณะ twin candle หรือบางคนจะเรียกว่าทรงเปลคู่ ซึ่งจะเป็นโครงสร้างเหล็ก สอง เส้น มีความหนา diameter ตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยอันนี้ต่อเชื่อมกันโดยทั้งหมดเลยทำให้รับน้ำหนักกระจายแรง ไปยังด้านซ้ายขวาด้านหน้าด้านหลังเนี่ยช่วยให้รถเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานและเพิ่มสมดุลในการขับขี่ขณะใช้งาน การเคลือบสีเนี่ยเป็นสีชนิดที่เราเรียกว่า primer surface เป็นสีดำด้านเป็นหลักทำให้แข็งแรงทนทานป้องกันสนิมและดูสง่างาม ถัดมาเราจะเห็นได้ในส่วนของโครงสร้างเฟรมที่เป็นหลักรองรับของเครื่องยนต์ ตัวนี้เราจะใช้การออกแบบเป็น สาม จุดตำแหน่งก็คือ จะมีจุดด้านล่างที่ใช้ในการยึดเครื่องยนต์เนี่ย สองจุด และจุดด้านบนที่อยู่บริเวณด้านบนของเครื่องยนต์เนี่ยรวมแล้ว สาม จุด อันนี้ทำให้เกิดความเสถียรภาพรับแรงสั่นสะเทือนให้ดี มีการทำงานร่วมกับบริเวณที่เราเรียกกันว่า เป็น stabilizer rubber นั่นก็คือตรงจุดนี้นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น stabilizer เป็นแท่นเครื่องที่เป็นยาง สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่าง อันนี้ช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ยลดแรงสั่นสะเทือนและทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ถัดขึ้นมาจะเป็นชุดรองรับแรงสั่นสะเทือนด้านหน้า หรือว่าปีกนกคู่บนล่าง Double A-arm ตัวนี้จะมีความแข็งแรงทนทานทำจากโลหะที่มีขนาด diameter ตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบมิลลิเมตรนำมาเชื่อมประสานต่อกัน โดยปีกนกคู่บนล่างนี้จะมีขนาดใหญ่มาพร้อมกับลูกหมากปีกนก ซึ่งลูกหมากปีกนกนี้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาจะช่วยในการบังคับเลี้ยวและรองรับแรงสั่นสะเทือนเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ให้ดีขึ้น และยังทำงานร่วมกับโช้คอัพคู่หน้าซ้ายขวาเป็นแบบชนิดที่เป็น recoil spring น้ำมันมีความยาว สามสิบมิลลิเมตรและสามารถปรับ preload ได้ ห้า ระดับ ซึ่งตัวนี้ช่วยรองรับแรงสั่นสะเทือนและบรรทุกน้ำหนักได้ดี และต่อมาเรามาดูที่ระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนด้านหลังกัน ที่ด้านหลังนี้จะประกอบด้วย swing arm แบบ monoshock ซึ่งทำงานร่วมกับโช้คอัพแบบ recoil spring น้ำมัน ซึ่งสามารถปรับ preload spec ได้ ห้า ระดับเช่นกัน ซึ่งมีความยาว สามสิบสอง เซนติเมตร และเมื่อระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนทั้งด้านหน้า และด้านหลังทำงานร่วมกัน จะทำให้รถเนี่ยสามารถขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่ง ทีนี้เรามาดูระบบบังคับเลี้ยวกัน ระบบบังคับเลี้ยวนี้จะถูกออกแบบมาให้ control รถได้ง่าย ซึ่งสามารถทำให้ feeling ในการขับขี่เนี่ยคล่องตัวเข้าโค้งทรงตัวได้ดี โดยจะใช้คันชักคันส่งที่มีขนาดใหญ่ และลูกหมากปีกนก ด้านบนและด้านล่าง ช่วยให้การบังคับเลี้ยวเนี่ยคล่องตัวสูง อีกทั้งทางโรงงานผู้ผลิตได้ทำการปรับออฟเซ็ตมุมล้อมา จึงทำให้รถเนี่ยสามารถควบคุมได้คล่องตัว โดยเฉพาะการเลี้ยวในที่แคบ ระบบเบรกคู่หน้าใช้เป็นไฮดรอลิกดิสเบรกซึ่งอันเนี้ยจะมีคาลิปเปอร์ทั้งด้านซ้ายและทางด้านขวา ซึ่งจับคู่กับจานดิสเบรกที่มีขนาด diameter สิบสองเซนติเมตรและท่อไฮดรอลิกน้ำมันเบรกที่มีขนาดใหญ่ อันนี้ช่วยให้การไหลเวียนของน้ำมันเบรกเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถเบรกได้ดังใจ และถัดลงมาที่เป็นดิสเบรกหลัง อันนี้จะเป็นปั๊มแคลิปเปอร์เดี่ยว โดยจับคู่กับจานดิสเบรกที่มีขนาดไซส์ใหญ่ ขนาด สิบแปดเซนติเมตรและเป็น big pot ซึ่งสามารถช่วยประสิทธิภาพได้โดยการเจาะรูระบายอากาศที่บริเวณจานดิสเบรกเพื่อระบายความร้อนได้เร็ว ลดอาการเบรก fade หรือแม้แต่กระทั่งการเบรกไม่อยู่เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยสำหรับการควบคุมบังคับเบรก จะมีก้านเบรกอยู่ทั้งบริเวณด้านขวาและด้านซ้ายของตัวรถ ซึ่งการควบคุมเบรกนี้เบรกด้านหน้าสอง pot จะอยู่ที่บริเวณด้านขวา และเบรกด้านหลังหนึ่ง pot จะอยู่ที่บริเวณด้านซ้าย โดยทั้งสองข้างจะมีปุ่มสำหรับกดล็อกและปลดเบรกมือ เพื่อใช้งานในการจอด ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่จุดสุดท้ายกันนั่นคือล้อและยาง ล้อขนาด แปด นิ้วเป็นอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา ดีไซน์แบบคอมสตาร์แปดแฉก มาพร้อมกับยาง ยางที่เป็นแบบชนิด tubeless ไม่มียางใน ยางหลังขนาด สิบแปดคูณเก้าขีดแปด นิ้ว และยางหน้าขนาด สิบเก้าคูณเจ็ดขีดแปด นิ้ว ซึ่งยางหลังจะมีหน้ากว้างกว่าใช้ในการขับเคลื่อนและตะกุยไปข้างหน้า ยางหน้าจะมีขนาดเล็กกว่า ซึ่งจะเป็นล้อที่ใช้ในการบังคับเลี้ยว เมื่อทั้งหมดนี้มาใช้งานรวมกัน จึงทำให้รถ ATV Commander หนึ่งร้อยห้าสิบ XCROSS สามารถเคลื่อนที่ทำงานและขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และทั้งหมดนี้ก็คือฟีเจอร์สำคัญเด็ดๆของรถ ATV Commander หนึ่งร้อยห้าสิบ XCROSS ซึ่งเป็นรถที่ถูกทำการพัฒนามาในโรงงานเดียวกันกับ Commander สองร้อยห้าสิบ XCROSS โดยโรงงาน Apollino หรือโรงงาน Apollo ที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบรถมอเตอร์ครอสที่ใช้ในสนามแข่งรวมไปถึงในสนามออฟโรดต่างๆ ผมจึงอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ ให้เข้ามาทำการทดสอบการขับขี่รวมไปถึงการสั่งจองรถ ATV Commander หนึ่งร้อยห้าสิบ XCROSS ที่ศูนย์ใหญ่และตัวแทนจำหน่ายของ K-LION ทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะทราบข้อมูลต่างๆของทาง K-LION เพิ่มเติม และในคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ